สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการฟังธรรมะออนไลน์ ดำเนินรายการโดยผมนะปริ๊นซ์สุคมสรรค์ จะมาให้เสียงแล้วก็บรรยาย จากหนังสือญาณหยั่งรู้จากอดีตชาติ เรียบเรียงและประพันธ์โดยคุณนารีรัตน์อรุณอุทัยพิพัฒน์ วันนี้เราก็จะมา บทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนที่สองก็เป็นตอนสุดท้าย ของบทนี้แล้วก็เป็นบทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ตอนที่สองของบทที่ ยี่สิบเอ็ด รบกวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe นะสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้กับ ช่อง YouTube ของเรานะครับให้กับทีมงานของเรานะครับ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ ในครั้งต่อๆไปนะครับให้ดียิ่งขึ้น นะครับ เริ่มเลยนะครับตอนที่สอง บทที่ ยี่สิบเอ็ด มหัศจรรย์ความฝัน วิญญาณหมดกรรมมาเข้าฝัน เนื่องจากวิญญาณหรือผีบางตนนั้นตายอย่างกระทันหัน ในขณะที่ยังไม่ถึงเวลา จึงทำให้ไม่มีที่ จุติในภพใหม่เบื้องหน้า การรอคอยของวิญญาณ บางวิญญาณนั้นจึงแสนยาวนานอาจเป็นเวลานานหลายสิบปีหรืออาจเป็นร้อยร้อยปี เนื่องจากความแตกต่างในเรื่องของมิติกาลเวลาบนโลกมนุษย์และโลกวิญญาณอยู่เหนือการควบคุม การรอคอยของวิญญาณจึงเป็นสิ่งที่ทุกข์ทรมานเสียมากกว่า ในภพของวิญญาณจึงมีแต่ความทุกข์ความทรมาน ทำให้วิญญาณดูเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่า การปรากฏตัวของวิญญาณไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเนื้อได้ง่ายๆยกเว้นผู้มีอภิญญา ซึ่งมีสมาธิจิตมากพอ จึงจะสัมผัสได้ วิญญาณจึงมาทางความฝันซึ่งเป็นช่องทางติดต่อทางเดียวที่ง่ายที่สุด การเข้าฝันบอกสิ่งที่ต้องการของวิญญาณ ก็อาจไม่เป็นเรื่องง่ายหากวิญญาณนั้นไม่ได้มีกรรมผูกพันกันมาก่อนหรือเป็นญาติพี่น้อง พ่อแม่หรืออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เคยมีวิบากกรรมกันมาก่อนในยามที่วิญญาณดวงนั้น ยังเป็นมนุษย์อยู่ ดังนั้นเมื่อตายไปแต่มีเรื่องบางเรื่องที่ยังไม่ทันจะบอกญาติ จึงก็มาฝันบอกกล่าวให้รู้เรื่องที่ตนเก็บเอาไว้ มีดวงวิญญาณที่ตายไปกว่าร้อยปีได้เข้ามาฝัน พระลูกวัดคงคารามจังหวัดราชบุรี และบอกให้ไปขุดศพขึ้นมาเพื่อทำพิธีกรรมทางศาสนาและเมื่อได้ไปขุดตามที่ฝันในบริเวณป่าช้าของวัด จึงปรากฏว่าพบโครงกระดูกมากมาย จนต้องขอแรงชาวบ้านช่วยกันขุดหาจนกระทั่งพบโครงกระดูกเป็นจำนวน ถึง สี่สิบหก ศพ แต่เป็นโครงกระดูกเมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว เป็นเรื่องที่แปลกมาก พระลูกวัดชื่อพระชัยชัยธรรม ได้กล่าวว่า มีคนมาเข้าฝันและขอให้ช่วยขุดเอาศพขึ้นมาทำพิธีทางศาสนาด้วย เพราะว่าอยู่มานานแล้ว และคนที่มาเข้าฝันยังชี้ให้ดูบริเวณ ที่อยู่ของศพอีกด้วย เมื่อพระตื่นขึ้นมา จึงรีบไปทำตามที่ฝัน ซึ่งในบริเวณที่ไปขุดนั้นปรากฏว่าเป็นป่าช้าเก่า ที่นี่ได้รับการล้างป่าช้ามากว่าห้าครั้งแล้ว และในครั้งล่าสุดนั้นก็ขุดไม่พบอะไรเลย แต่เมื่อมีคนมาเข้าฝันว่าอยู่ตรงนั้นจึงได้ลองไปขุดดู ซึ่งก็ได้พบโครงกระดูกจริงๆ แล้ว เมื่อขุดลงไปก็ยิ่งเจอ จึงได้จุดธูปขอขมาและขอให้ผู้ที่เป็นเจ้าของกระดูกที่หมดเวรกรรมแล้วขอให้ขึ้นมา เพื่อให้ขุดเจอและพบโครงกระดูกเป็นจำนวนมากถึง สี่สิบหก โครง มีอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีทั้งสิ้น และมีเรื่องเล่ากันว่าเมื่อร้อยปีที่ผ่านมาได้เกิดโรคระบาดคือโรคห่า และโรคฝีดาษเกิดขึ้นอย่างรุนแรง จึงทำให้ประชาชนล้มตายมากมาย เพราะเนื่องจากในสมัยก่อนยังไม่มียารักษา และบริเวณป่าช้านี้จึงเป็นที่ฝังศพของผู้ตายด้วยโรคนี้ แต่ในช่วงที่ล้างป่าช้านั้น แม้ผ่านมาถึงห้าครั้งก็ยังไม่พบโครงกระดูกนี้เลย ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าวิญญาณเหล่านั้นเพิ่งจะหมดกรรม เมื่อหมดกรรมแล้ว จึงทำให้มองเห็นศพของพวกเขาที่ฝังอยู่เป็นจำนวนมาก วิญญาณตกน้ำตายมาเข้าฝัน เมื่อดวงวิญญาณที่ตายแบบกระทันหัน หรือยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องตาย วิญญาณจึงวนเวียนอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่นาน เพราะยังไม่ทันรู้ว่าตนตาย ชายคนหนึ่งตกน้ำตาย เพราะขาดสติด้วยพิษสุรา แต่ญาติพี่น้องหาศพไม่เจอ เพราะไม่รู้ว่าตกน้ำตาย รู้เพียงแต่ว่าหายสาบสูญไป ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร แม้จะออกตระเวนหาอย่างไรก็ไม่พบ ยังไม่รู้สาเหตุ จนเรื่องนี้ผ่านมานานเป็นปีแล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่จังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อผู้ตายคือนายจำเนียนโตยบุตร แม้ผู้ตายจะตายเป็นนานเป็นปีแล้วก็ตาม เนื่องจากเวลาของโลกวิญญาณและโลกมนุษย์นั้นแตกต่างกัน เมื่อผู้ตายรู้สึกตัวฟื้นขึ้นจากความงุนงง จึงได้ไปเข้าฝันบุตรสาวเพื่อบอกให้รู้ว่าตนนั้นตายแล้ว และศพนั้น อยู่ในน้ำออกมาไม่ได้ ให้มาช่วยงมร่างขึ้นมาทำบุญด้วย เพราะวิญญาณออกมาไม่ได้ และบุตรสาวผู้ตายก็นำเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาญาติและได้ออกตระเวนหาบ่อน้ำดังกล่าวจนพบ และจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้บอกทางด้วย และตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเมาตกน้ำตาย เมื่อหน่วยกู้ภัยมาและญาติพี่น้องคนตายช่วยกันงมศพเป็นเวลานานกว่าสองชั่วโมง จึงพบจึงพบชิ้นส่วนกระดูกที่มีทั้งกระดูกซี่โครงแขนขากระโหลก จำนวนหนึ่งจริงดังที่ผู้ตายเข้าฝันและบอกแก่บุตรสาวดังกล่าว วิญญาณบรรพบุรุษเข้าฝัน เนื่องจากโลกของวิญญาณเป็นมิติหนึ่งที่ต่างกับมิติของโลกมนุษย์ ผีหรือวิญญาณยังมี อยู่ที่เฝ้าวนเวียนในโลกมนุษย์ เนื่องจากยังไม่ถึงเวลาที่จะไปเกิด หรือด้วยเหตุปัจจัยอื่นๆ หากจิตของวิญญาณนั้นก่อนตายเป็นจิตที่เกาะแต่บุญ มีศีลเป็นที่ตั้ง ย่อมมีที่ไปเป็นที่สุคติภพอยู่ข้างหน้า อยู่เบื้องหน้า แต่หากจิตที่ก่อนตายไม่มีความสงบ มีโทสะจริตรุนแรงเกาะอยู่ อารมณ์ไม่มีความสงบเป็นที่ตั้ง ย่อมมีทุคติ เป็นที่ไปและยากที่จะเกิดในภพภูมิที่ดี ซึ่งเป็นความเชื่อโบราณแต่ที่ว่า ผีหรือวิญญาณนั้นก็มีทั้งดีและร้าย ในส่วนผีที่ดีนั้นก็รวมหมายถึงวิญญาณของบรรพบุรุษ พ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ยังมีจิตที่ห่วงอาลัยในญาติตน มีความปรารถนาที่จะคอยคุ้มครองดูแลญาติสนิทของตน เช่นพ่อแม่ที่มีความผูกพันรักลูกมาก เมื่อตายไป ดวงวิญญาณยังไม่ได้ไปเกิด ด้วยยังไม่ถึงเวลาหรือเหตุอื่นใดก็ตาม ต้องการที่จะอยู่ใกล้ลูก จึงมาเข้าฝัน หรือวิญญาณบางดวงก็เข้าไปเกิดเป็นบุตรหลาน หรือสัตว์เลี้ยงในบ้านอีก เพราะตัดความอาลัยไม่ได้ ขึ้นอยู่ที่วิบากของวิญญาณดวงนั้น ด้วยที่จะนำให้เกิดยังภพภูมิที่เหมาะสม ตามแรงเหวี่ยงของกรรม และทางที่วิญญาณจะติดต่อญาติ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางความฝัน เช่น เมื่อตายไปโดยกระทันหัน โดยที่ยังไม่ทันจะได้สั่งเสียอะไร เมื่อตายไปจึงเข้ามาฝัน และบอกเรื่องราวที่อยากบอกในยามที่มีชีวิตอยู่ หรือบอกที่เก็บซ่อนทรัพย์สินให้แก่บุตร เพราะก่อนตายยังไม่ได้บอกกล่าวกันเลย ก็ด่วนตายไปก่อนเสียแล้ว อย่างนี้เป็นต้น ดวงวิญญาณอีกประเภทหนึ่งที่มีความผูกพันกับมนุษย์และมักจะมาเข้าฝัน และเป็นดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยโมหะโทสะและมีความเครียดแค้นที่ฝังใจอยู่ คือดวงวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามตัวเราจากอดีตชาติหลายชาติ หรือชาติปัจจุบันก็ตาม ดวงวิญญาณประเภทนี้ยังเต็มไปด้วยความทุกข์และยังมีกิเลสอยู่ และบางดวงวิญญาณก็ยังมีจิตที่อาฆาตพยาบาทอยู่มาก หลักธรรมของพระพุทธองค์จึงสอนให้เราต้องหมั่นขออโหสิกรรม เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรให้อภัย ไม่เช่นนั้นอาจก่อให้เกิดโทษภัยต่อตัวเราในรูปแบบต่างๆ อย่างไม่น่าเป็นไปได้ เนื่องจากเราอาจจะเคยทำให้พวกเขาเดือดร้อนมาก่อน โดยที่รู้ตัวก็ดี ไม่รู้ตัวก็ดี และเมื่อพวกเขาไม่มีโอกาสจะไปเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเรา พวกเขาจึงต้องตามมารังควานในทุกชาติ ในทุกชาติจนกว่าจะหมดวาระของเขา เจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้อาจมีผลต่อสุขภาพต่อจิตใจความเป็นอยู่การงานการเงินทุกๆเรื่องที่จะทำได้ เมื่อดวงวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวรดังกล่าว มาเข้าฝัน จึงมักเป็นเรื่องร้ายเสียมากกว่า เช่น ฝันว่าถูกทำร้าย ถูกฆ่า จนได้รับทุกเวทนาด้วยดวงจิตนั้นไม่บริสุทธิ์ ได้มีเจตนาประสงค์ร้ายต่างๆ นานา ทำให้เกิดผลกระทบด้านจิตใจแก่ตัวเรา จึงเป็นเหตุต้องทำบุญอุทิศกุศลให้เขาบ่อยๆ เพื่อจะได้ผ่อนหนักเป็นเบา และเพื่อให้พวกเขาได้ปรับภพภูมิให้สูงขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ และเมื่อเขาดีขึ้น กรรมที่ผูกพันให้เขามาทำร้าย เราก็อาจบรรเทาเบาบางและอาจหมดสิ้นได้ในที่สุด จบบทที่ ยี่สิบเอ็ด มหัศจรรย์ความฝัน ตอนที่สอง นะครับ แต่เพียงเท่านี้แล้วก็จบนะครับ ของหนังสือญาณหยั่งรู้จากอดีตชาตินะฮะ ทั้งหมดนะฮะ แต่เพียงเท่านี้ในวันนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอให้ผู้ชมผู้ฟังจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้มีปัญญาหลักแหลมเฉียบคมตลอดเวลาทั้งวันนะ ขอความสวัสดีมีชัยแก่ทุกๆท่านนะครับ ลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ